ฮัลโหลสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกับห้าอันดับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาหลักล้านใครที่มีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้ารีบเช็คด่วนเลยครับเงินล้านอาจอยู่ในมือคุณจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ประกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ
สวัสดีครับผมเบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ
ทางช่องทางนี้ครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับห้าอันดับของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาหลักแสนถึงหลักล้านนะครับใครที่มีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าวันนี้คุณรีบหยิบขึ้นมาและเช็คดูครับหนึ่งเหรียญแบบนี้อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินฟังไม่ผิดครับหนึ่งเหรียญแบบนี้อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้หากบ้านใดนะครับที่มีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้แล้วอยากจะขายคุณสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาประเมินราคาฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวครับ
นะครับหรือพี่ๆอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับ
หาง่ายครับสะดวกปลอดภัยสามารถมารับเงินสดกันได้เลยครับอ่ะพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ครับอย่างที่บอกครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าของคุณขึ้นมาครับพี่รู้ไหมเหรียญห้าบาทรุ่นนี้มีสร้างขึ้นหลายรุ่น มีสร้างขึ้นหลายแบบและมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้าน ฟังไม่ผิดครับมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้านใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเหรียญห้าบาท แบบนี้นะครับแล้วคุณอยากจะขายนะครับคุณสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาได้เลยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับ
นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่รัชพงศ์นะครับ FC จากปทุมนะครับ
พี่โอติแชร์แล้วขอบพระคุณครับนครศรีนครศรีเจอแต่ช่วงนี้อ่าจัดไปครับผมอ่ะใครเข้ามาแล้วครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ด่วนๆเลยเรามาดูลำดับแรกกันเลยดีกว่าครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าครับลำดับที่ห้าครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญห้าบาทที่ทุกคนเคยใช้อยู่ครับพี่ๆรู้ไหมเหรียญห้าบาทรุ่นนี้บางเหรียญเอาไปอันละสี่ร้อยบางเหรียญเอาไปอันละหมื่น เรามาดูนะครับจุดสังเกตความแพงของลำดับที่ห้าครับรีบไปครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าของคุณขึ้นมาครับและคุณลองดูครับดูนะหน้าเหรียญให้เป็นเหรียญห้าบาทนะครับสวัสดีพี่สถาพรนะครับแล้วเมื่อคุณหยิบขึ้นมานะครับแล้วดูที่ปีพศครับหากเหรียญห้าบาทของคุณที่หยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีตามนี้คือปีพศสองพั พันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหมื่นเงินแสนฟังนะราคาเรารับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งขั้นต่ำสภาพผ่านการใช้อันละสามร้อยถึงอันละ หนึ่งพัน นะครับใครที่มีแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายก็ลองติดต่อมาครับนี่คือลำดับที่ห้าของเหรียญกษาปณ์รัชกาลที่เก้าครับเรามาดูลำดับที่สี่ครับนะครับวันนี้ผมมีไม้ทุกท่านดูถึงห้าอันดับนะครับแต่ก็อย่าลืมนะ FC ท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระรูปหล่อนะครับผมยินดีรับซื้อและจ่ายด้วยเงินสดย้ำนะครับยินดีรับซื้อและจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนครับเรามาดูลำดับที่สี่ครับนี่คือลำดับที่สี่ของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคารับซื้อเหรียญหนึ่งหลักหมื่นบาทครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับและคุณลองดูครับสวัสดีอาจารย์เบนราชบุรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับอ่ะพี่ๆดูนะเมื่อทุกคนหยิบเหรียญห้าบาทของคุณขึ้นมาครับลำดับที่สี่ครับของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าในคลิปนี้ครับพี่เห็นมาลักษณะของเหรียญห้าบาทก็เป็นเหรียญห้าบาทแบบที่เราใช้ครับแต่เมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาแล้วพี่ๆลองดูครับจุดสังเกตความแพงครับของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ครับลำดับที่สี่ครับให้คุณดูที่ตรงนี้จุดเดียวครับคุณดูนะให้คุณดูที่ตรงนี้จุดเดียวนะครับจุดอื่นคุณไม่ต้องดูนะครับหนึ่งเหรียญแบบนี้ใหม่ๆอันละหมื่นครับหนึ่งเหรียญแบบนี้ใหม่ๆอันละหมื่นครับนี่คือปีพศในการผลิตครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับแล้วคุณอยากจะขายนะครับต้องเป็นปีนี้เท่านั้นครับปีอะไรครับใครที่ดูอยู่แล้วนะครับเห็นปีพศช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยนะอย่างที่บอกนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณมาจัดห้าอันดับนะครับของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาหลักแสนหลักล้านมาให้ดูกันนะครับเหรียญเมื่อกี้นะครับราคาหลักหมื่นเนี่ยเหรียญเหรียญเนี้ยราคาหลักหมื่นใครดูอยู่สวัสดีเจลินดาร้อยไร่ครับนะครับมีเหรียญห้าบาทแล้วเป็นปีนี้ครับให้คุณดูที่ปีครับหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีสี่สิบครับแบบนี้ครับเอามาแลกเงินที่เราได้สวัสดีพี่รักแท้ครับลำดับต่อไปครับลำดับที่สามของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาการเล่นหาสูงสุดพี่เก่าๆเหรียญละห้าแสนใหม่ๆเอาไปเหรียญละล้านบางคนเฮ้ยแบงค์พี่มีเยอะพี่มีอยู่หลายเหรียญเลยเก่าๆนะครับลำดับที่สามของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าคือเหรียญนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์เบลล่าบุรีครับพี่ฟังผมก่อนนะไม่ใช่อะไรนะลูก
ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญจะขายได้นะครับ เหรียญที่ขายเหรียญที่ขายได้เป็นเหรียญหายากนะครับพี่ๆ
เหรียญที่เรารับซื้อเป็นเหรียญที่หายากครับลำดับที่สามครับของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาอันหนึ่งห้าแสนบาทคือเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ครับอ่าค่อยๆดูครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมานะครับและเหรียญห้าบาทของคุณครับมีรูปเรือสุพรรณหงส์ปรากฏอยู่บนเหรียญอ่ะคุณดูนะ มีรูปเรือสุพรรณหงส์ปรากฏอยู่บนเหรียญ แบบนี้นะครับคุณมีสิทธิ์รวยแต่อะไรพี่ๆรู้ป่ะต้องดูจุดสังเกตความแพงครับใครเคยเห็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์รุ่นนี้บ้าง หนึ่งเหรียญแบบนี้ครับหากคุณฟุกเจอ และเป็นแบบที่เราตามหาเก่าๆแบบนี้อะละห้าแสน เก่าๆแบบนี้เอามาขายเราได้เอามาแลกเงินที่เรา อันละห้าแสนบาทเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วพี่ๆลองดูครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ ดูที่ตรงนี้ครับ ดูที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับอ่ะพี่ๆดูนะปีพศในการผลิต ย้ำนะครับปีพศในการผลิตของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ครับ พี่ดูนะหากของคุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีนี้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสวัสดีทุกท่านครับขอคนละแชร์ครับสวัสดีพี่จินภพบุษบาครับไม่เจอกันเลยพี่ชาย นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะดูครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญห้าบาทขึ้นมาครับแล้วปีพศในการผลิตของคุณเป็นปีสามหนึ่งคุณจำคำผมนะปีสามหนึ่งไม่แพง ปีสามหนึ่งยังไม่มีราคาแต่ พี่ๆดูตรงนี้เดี๋ยวผมหยิบอะไรให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวผมหยิบอะไรให้ดูแป๊บนึงอ่ะพี่ๆดูนะเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ มันมีราคาใช่ป่ะแต่ สวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีครับแต่อะไรพี่ๆรู้ไหมครับ
สวัสดีครับ
เหรียญห้าบาทเหรียญนี้วิธีการดูจุดสังเกตความแพงของเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญห้าบาทของคุณขึ้นมาครับแล้วคุณดูที่ปีพศครับนี่คือลำดับที่สามนะครับ สวัสดีพี่สมหมายครับนี่คือลำดับที่สามนะครับปีพศในการผลิตคือปีสามหนึ่ง อ่ะคุณดูนะสามหนึ่งสามศูนย์ยังไม่มีราคาย้ำครับสามหนึ่งสามศูนย์ยังไม่มีราคามีราคาต้องเป็นปีนี้เท่านั้นครับ คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับหากท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณพบเจอเหรียญห้าบาท แบบนี้แล้วคุณอยากจะขายนะครับหนึ่งเหรียญผมรับซื้อนะครับราคาหลักแสนนะครับเก่าๆเหรียญหนึ่งห้าแสนครับใหม่ๆเหรียญละล้านครับใครมีแบบนี้ก็ลองติดต่อมาครับอ่ะ save save รูปกันไว้ save รูปกันไว้ใครดูอยู่ก็คนละไลค์คนละแชร์ครับลำดับต่อไปครับลำดับที่ สอง ของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าใน อี พี นี้ในคลิปนี้ครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วคุณลองดูครับ พี่รู้ไหมเหรียญห้าบาทเหรียญนี้เอาไปเหรียญละสามแสน เหรียญห้าบาทเหรียญนี้เอาไปเหรียญละล้านลำดับที่สี่ของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าคือเหรียญห้าบาทที่เป็นรูปครุฑเฉียงแบบนี้ครับ มีใครมีอยู่ที่บ้าน แบบนี้บ้าง มีใครมีเหรียญห้าบาทอยู่ที่บ้านแบบนี้บ้างครับ ช่วยกดเลขห้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีอาจารย์เชิดครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะพี่จ๋าอย่าลืมนะหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องพระเหรียญพระเก่าพระใหม่พระเนื้อผงนะครับคุณมีแบบนี้คุณสามารถมาคิดเงินที่เราได้คุณสามารถนำพระของคุณมาขายถึงร้านเราได้ครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับ
แผนที่ตามหน้าจอเลยครับส่งรูปมาประเมินราคาก็ได้นะครับเดินทางมาที่ร้านก็ได้นะครับใครที่ดูอยู่ก็ติดต่อเรามาครับขอบพระคุณครับลำดับที่สี่ครับของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับและคุณลองดูครับจุดสังเกตความแพง มันมีแค่ตรงนี้เองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับอ่ะดูครับใครเคยเห็นกดเลขห้ามาหน่อย ดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญห้าบาทขึ้นมาครับแล้วพี่ๆดูครับ ชนิดราคาของเหรียญสวัสดีเจลินดาร้อยไร่นะสวัสดีครับ พี่เห็นชนิดราคาของเหรียญมา ชนิดราคาของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ครับและเหรียญห้าบาทรุ่นนี้เป็นแบบรูปพญาครุฑ พี่ดูนะใครเจอเหรียญห้าบาทที่เป็นรูปครุฑคุณมีสิทธิ์รวยนะครับหนึ่งเหรียญแบบนี้เอาไปเลยสภาพสวยๆอันหนึ่งสามแสนห้าแสนเผลอๆเอาไปอันละล้านครับจุดสังเกตความแพงครับให้คุณดูที่ตรงนี้ครับ จุดสังเกตความแพงให้คุณดูที่ตรงนี้พี่สมหมายบอกว่าไงที่บ้านผมมีพระเครื่องเยอะเลยครับพี่สมหมายเสนาราชครับพี่สมหมายฟังน้องก่อนหากพี่สมหมายมีพระเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระกุ คุณติดต่อผมมามารับเงินสดกลับบ้านพระบูชาบางองค์องค์หนึ่งเป็นล้านพระบูชาองค์บางองค์องค์ละเป็นแสนใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีของอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับขอบพระคุณครับปะ ดูฮะ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญห้าบาท รัชกาลที่เก้าที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมาดูครับ หากเหรียญห้าบาทของคุณ เป็นแบบนี้ สามารถขายเราได้ในราคาอละห้าแสนครับจุดสังเกตความแพงครับมีรูปพญาครุฑเฉียงพี่ๆเห็นมาแต่วิธีดูให้คุณดูที่ตรงนี้ครับปีพศในการผลิตครับ พี่ดูนะปีพศในการผลิตของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ครับคือปีสองศูนย์ซึ่งเป็นแบบธรรมดาคุณฟังผมนะใครที่มีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปพญาครุฑนะครับแล้วเป็นปีสองศูนย์คือแบบธรรมดาราคาไม่แพง หรือยังไม่มีราคานั่นเองครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าแล้วเป็นปีพศตามนี้ครับ หาโคตรยาก เรารับซื้อนะครับอันหนึ่งสามแสนถึงอันละหนึ่งล้านครับปีพศในการผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เท่านั้นครับปีสองศูนย์และปีสองสองยังไม่มีราคาครับขอบพระคุณครับอ่ะและเรามาดูลำดับที่หนึ่ง ของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้ากันครับว่าเฮ้ยเหรียญห้าบาทสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินแสนเหรียญห้าบาทสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินล้านได้ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแต่ตอนนี้เหรียญไปไหนแล้วไม่รู้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเหรียญห้าบาทขุดตรง สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วไหน
นู่นนู่นนู่น
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ ไหน ฝากกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็พี่ดูรูปภาพไปก่อนแป๊บหนึ่งรอเพื่อนๆสองนาทีหนึ่งนาทีครับ คุดตรง สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะพี่จ๋า เรามาดูเหรียญห้าบาทเหรียญนี้กันครับสวัสดีพี่ชื่อพลครับ พี่ อันละสองล้าน ลำดับที่หนึ่งของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าคือเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วพี่ๆลองดูครับใครที่มีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ มีสิทธิ์รวย บอกเลยนะใครมีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ มีสิทธิ์
รวยนะครับ
ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญห้าบาทขึ้นมาครับแล้วพี่ๆลองดูครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ไม่ยากเลยนะครับวิธีการดูลักษณะการดูเหมือนกับเหรียญบาทที่ผมเคยสอนอยู่เป็นประจำครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับและเหรียญห้าบาทด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑ พี่ ใครเห็นปีพศบนเหรียญช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหม ใครเห็นปีพศบนเหรียญช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหมครับปีอะไรครับ นี่คือปีพศในการผลิตของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ครับและเป็นเหรียญที่ บางอย่างก็มีราคาสูงถึงเหรียญละสองล้านถึงเหรียญละล้านครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าของคุณขึ้นมาและจุดสังเกตความแพงครับชนิดราคาก็คือห้าบาทมีรูปพญาครุฑและปีพศในการผลิตคือปีพศอะไร
นะครับพี่ๆท่านใดเห็นปีพศช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
มีใครเห็นไหมเนี่ยปีพศในการผลิตของเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ครับคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขอบพระคุณครับแต่เมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับและคุณลองดูครับว่าเหรียญห้าบาทเนี่ย พี่ดูตรงตัวนี้ตัวเดียวนะดอเด็กตัวนี้ พี่จำคำผมนะใครที่มีเหรียญห้าบาทที่เป็นรูปพญาครุฑ ตรงแบบนี้หายากลำดับที่หนึ่งให้คุณดูที่ตัวดอเด็กตัวนี้ตัวเดียว ย้ำดูที่ตัวดอเด็กตัวนี้ตัวเดียวครับ เห็นไหมอันเนี้ยดอเด็กคอมันเต็ม ขอบพระคุณพี่ไก่นะครับขอบพระคุณครับงับพี่เห็นไหมดอเด็กคอมันเต็ม แบบนี้คือแบบธรรมดายังไม่มีราคาแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับดอเด็กคอสั้นครับ ห้าบาทแบบนี้ครับผมรับซื้อนะครับอันละล้านถึงอันละล้านห้าครับ นะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายให้คุณดูที่ตัวดอเด็กนะเป็นแบบที่ผมตามหามารับเงินสดที่ผมได้นี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่หายากลำดับที่หนึ่งและมีราคาเล่นหากันมากถึงหนึ่งล้านถึงสองล้านบาทนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญห้าบาทนะครับหรือว่ามีพระเครื่องมีของเก่านะครับแล้วอยากจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็น แบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาของเก่าของมีค่าทุกชนิดเนี่ยหากท่านใดนะครับมีของอยากจะขายนะครับแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปของคุณมาประเมินราคานะครับประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงเดียวใครเรียกเก็บเงินคุณคือ
มิจฉาชีพครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ
ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก subscribe กดไลค์รัวๆให้ผมด้วยไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ